มีรถเข้ามาใหม่นะครับ เป็นตัว Almera หนึ่งจุดศูนย์ อี แอล ปีใหม่มากนะครับ ปี สองพันยี่สิบสาม เลขไมล์แค่ สองหมื่น กิโลเมตรนะครับ สภาพสีเต็ม สีสวย สีเทานะครับ มาเร็วไปเร็วแน่นอนนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น อี แอล จะมีตัว Smart Keyless Entry มาให้ ปลดล็อกรถกับปลดล็อกที่ประตูได้เลย ไม่ต้องกดที่รีโมท ยางใหม่นะครับ สีเต็ม รถเพิ่งเข้ามาเลยยังไม่ได้ล้างเลยนะครับ จะมีแค่จุดตรงนี้นิดนึงนะครับ อืม อันนี้คือขายตามสภาพเลยขายถูกนะครับ ราคาออกรถฟรีดาวน์นะครับ ผ่อนเพียงเดือนละ หกพัน กว่าบาทนะครับ ปี ยี่สิบสาม ปีใหม่นะครับ อืม สีสวยสีเต็ม เลขไมล์สองหมื่น มาเร็วไปเร็วแน่นอน อืม ทะเบียนแจ้งย้ายครับมาเป็นกรุงเทพให้ ภายในจากเบาะผ้าเปลี่ยนมาเป็นเบาะหนัง แดงสวยๆเลย แดงเลือดหมู แล้วก็เปลี่ยนเปลี่ยนตรงแผงข้างให้ด้วยนะครับ สวยมากบอกเลย เลขไมล์น้อย เป็น Almera ตัว หนึ่งจุดศูนย์ เทอร์โบนะครับ เป็นรถที่ขับดีมากนะครับ แล้วก็ประหยัดน้ำมันประมาณ สิบปลายๆถึง ยี่สิบ กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ การันตีไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมแน่นอน เนี่ยแน่นปัก เห็นไหมเม็ดอาร์คอะไรอยู่ครบนะครับ ดึงยากมากนะครับ แน่นมาก น็อตไม่ขยับ ตัวนี้เป็นตัวปุ่ม push start แล้วที่หัวเกียร์ ห้องเครื่องของ Almera หนึ่งจุดศูนย์ Turbo นะครับ น็อตฝากระโปรงเดิมนะครับ ไม่มีรอยไข แก้มซ้ายขวาเดิม คานเดิม สวยๆเลย คันนี้แน่นอนนะครับ ตอนนี้ออกรถมือสองราคาถูกมากนะครับ รถคันนี้ออกรถป้ายแดงนะครับ ผ่อนประมาณเดือนละ แปดเก้าพัน นะครับ อันนี้ผ่อนเพียงเดือนละ หกพัน กว่าบาทนะครับ อยู่ที่เครดิตลูกค้าเลย เห็นไหม สวยๆมากนะครับ ปี ยี่สิบสาม ตัว อี แอล ก็ถ้าใครสนใจนะครับ ก็ติดต่อเข้ามาเบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง สี่ สี่ หนึ่ง สี่ หก แปด Almera ตอนนี้มีอยู่ สาม สีนะครับ อยู่ในเต็นท์นะครับ มีสีขาวกับสีแดงนะครับ อันนี้เป็นเต็นท์ Olan Used Cars อยู่ตรงกาญจนานะครับ อันนี้สีแดง แล้วก็มีสีขาว สีขาวอยู่ไหนนะ อ๋อ อยู่นู่น มี City ด้วยปี สิบเจ็ด นะครับ รุ่น V City อาร์ เอส Almera สีขาว รถสวยมาก ทุกคันไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมแน่นอนนะครับ Honda Odyssey นะครับ ติดจองแล้วรอส่งมอบ City ปี สิบหก อันนี้ ไอ บี เอ็ม จี ที Nissan Juke Altis นี่ Honda Jazz สวยมาก สวยกิ๊บ ซี อาร์ วี ปี สิบเก้า ถ้าใครสนใจคันไหนก็ติดต่อเข้ามา จะเข้ามาดูรถแจ้งล่วงหน้านิดนึง ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง สี่ สี่ หนึ่ง สี่ หก แปด ครับ